ถ้ามาสภาพอย่างนี้ผมว่าอยู่โรงพยาบาลดีกว่าครับเนี่ย ยังไม่ได้เปิดฝาเลย
แค่เห็นขวดค่ะ
โอ้เหรอ
มันชินกันซะแล้ว
เดี๋ยว คุณ อะไรคะเนี่ย
ออกซิเจน คือมันต้องถึงขวดใหญ่ค่ะแค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ
โอ้
หายใจขัดๆนิดๆแค่นั้นเองมีโรคประจำตัว
คุณไม่สบาย
ก็สภาพนี้กูคงดีมั้ง
ที่ไปไหนคุณต้องพกตลอดเลยเนี่ย
ก็ได้เขาเนี่ยแหละช่วยไม่งั้นก็ตายไปแล้ว ชีวิตคนเราแค่นี้แหละนี่ตอนนี้ฉันอายุ46แล้ว ครอบครัวก็ไม่มี
แฟนมีไหม
แฟนก็ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกัน
เหรอ
ค่ะก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียวเงินก็มีทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความสุขหาไม่ได้
ไม่มีแล้วไม่มีใครมาจูบคุณเหรอมาจีบคุณเหรอ
มันก็มีนะแต่ พอกูบอกกูรวยเอา
ผม
กู
ขอ
กำลังเบอร์ยามึงจับนมกูเลย
ผมจับหัวใจคุณ
มึงนี่ไวจริง
นี่คุณแทงอย่างนี้ไม่กลัวเข็มหักเลยเหรอเนี่ย
สอนฉันทำขนมหน่อยนะฉันอยากแบบ ทำอะไรเป็นสักอย่างก่อนตายเนาะ
เดี๋ยวทำโรตีเธอกินนะ
เอ้า นี่คุณทำเองกับมือเลยเหรอแล้วเอ๊ะโรตีต้องกินแถวอยุธยา
กินแถวไหนก็ได้ที่มันมีขายอ่ะ
อร่อยเหมือนกันทุกที่ แล้วมือเลอะก็ไม่
ไม่เลอะ เมื่อเช้าเธอกินผักกะเพราเหรอ มาซะฉุนเชียว
ฉันปวดท้องอ่ะ
อะไรนะ
ฉันเจ็บท้อง กูไม่สบาย <laughs> กำลังจะตายมึงเอากู